สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแชร์ไฟล์ของ Google Sheet นะครับ ขั้นตอนวิธีการนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อเราสร้างไฟล์ Google Sheet นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลข้างในพร้อมแล้ว เราต้องการจะแชร์ไฟล์นี้นะครับ เราก็ทำการคลิกขวาได้เลยนะครับ และให้เรามาที่หัวข้อแชร์นะครับ ก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับทีนี้ในหน้าต่างนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มผู้คนนะครับ หรือว่าคนภายในองค์กรหรือในกลุ่มของเราเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขไฟล์นี้นะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้ที่หัวข้อตรงนี้นะครับ ด้วยการพิมพ์อีเมลของเขาเข้าไป ทีนี้ในตรงนี้นะครับ ตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการพิมพ์อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ อีเมลของคนที่เราจะให้เขาเข้ามาแก้ไขนะครับ เราก็มาทำการดูที่ตรงฟันเฟืองนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของฟันเฟืองตัวนี้ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกอีก 2 หัวข้อก็คือ เราต้องการให้เขาให้บุคคลที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสิทธิ์นะครับ ของไฟล์ชีตของเราได้นะครับ ในหัวข้อที่2นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราติ๊กถูกไปแล้วเนี่ย หัวข้อเนี้ยนะครับเขาก็สามารถที่จะเข้ามาได้แค่มาทำการดูนะครับ ดูชีตของเรานะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ แล้วก็สามารถเห็น option ต่างๆนะครับ ในการดาวน์โหลด Print หรือว่า Copy นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขาเข้ามา แก้ไขนะครับ หรือเปลี่ยนสิทธิ์ต่างๆของชีตเรา เราก็ติ๊กถูกในหัวข้อแรกออกไปก็ได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะเข้ามาได้แค่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์หรือว่าอื่นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในทางแถบด้านล่างนิดนึงนะครับ ตรงแถบในหัวข้อ get link ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการกดแชงตัวนี้นะครับ เพื่อออกมาดูหัวข้ออื่นๆอีกว่ามีหัวข้ออะไรอีกบ้างที่เราสามารถจะปรับตั้งค่า นะครับ ในการแชร์ได้บ้างนะครับ ทีนี้พอเรากดเปิดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นกับหัวข้อตรงนี้นะครับ เราลองเปิดออกมาเลย จะมีรูปแบบของการแชร์นะครับ อยู่ประมาณ 3 แบบ ในแบบแรกนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นการแชร์แบบกำหนดนะครับ ให้คนที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เข้ามาดูไฟล์แก้ไขไฟล์ได้นะครับ เฉพาะคนที่เรากำหนดไว้เท่านั้น ส่วนคนอื่นๆเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาดูไฟล์งานของเราได้เลยนะครับ ในหัวข้อที่2ครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะคนที่ใช้เมลขององค์กรนะครับ หรือเมลของโรงเรียนนะครับ ก็จะพบกับหัวข้อตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นหัวข้อเฉพาะสำหรับองค์กรเท่านั้นนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะครับ ก็เป็นรูปแบบของโรงเรียนนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้คนภายในองค์กรนะครับ หรือว่าคนที่ใช้เมลขององค์กรเนี่ยมาแก้ไขไฟล์นี้ได้นะครับ หรือว่ามาดูไฟล์งานนี้ได้ เราก็เลือกที่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อต่อไปครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ เมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเปิดสาธารณะนะครับ ซึ่งทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ก็จะสามารถเข้ามาดูไฟล์งานของเราได้นะครับ ในที่นี้เลือกเป็นหัวข้อขององค์กรแล้วกันนะครับ ทีนี้ลองมาดูทางด้านนี้สักนิดนึงนะครับ เมื่อเราคลิกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีรายละเอียดให้เราตั้งอีก 3 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น viewer ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยนะครับ เมื่อเราเลือกเป็น viewer เนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในองค์กรนะครับ ที่เราเลือกในตอนแรกนะครับ ก็จะเข้ามาได้แค่มาดูนะครับ มาดูไฟล์งานได้เท่านั้น เราก็เลือกที่หัวข้อแรกนะครับ ในหัวข้อต่อไปครับ คอมเมนต์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเลือกหัวข้อเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในองค์กรนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาคอมเมนต์งานของเราได้นะครับ ก็เลือกที่หัวข้อนี้ หัวข้อต่อไปครับ Editor ตัวเนี้ยนะครับ เมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยนะครับ คนในองค์กรของเราเนี่ย เมื่อเขาได้รับลิงก์แล้วเนี่ยนะครับ เขาจะเข้ามาแก้ไขไฟล์งานได้ ในตรงเนี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเลือกสิทธิ์ได้เลยนะครับ ว่าจะให้เขาเข้ามาดูนะครับ หรือเข้ามาคอมเมนต์งาน หรือเข้ามาแก้ไขไฟล์ของเรา เราก็เลือกได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในที่นี้ขอเลือกเป็น viewer แล้วกันนะครับ ให้เข้ามาดูได้อย่างเดียว ทีนี้ลองดูฟันเฟืองสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เราตั้งค่าอีกนะครับ คนที่ใช้เมลองค์กรของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะค้นหาไฟล์นี้ได้ใช่ไหมนะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาค้นหาไฟล์ตัวนี้ได้ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไป แต่ในที่นี้เราไม่ได้ต้องการให้คนที่อยู่ในกลุ่มเมลของโรงเรียนเนี่ย หรือเมลขององค์กรเนี่ย สามารถค้นหาไฟล์ของเราได้ เราก็ติ๊กถูกออกไปนะครับ พอเราต้องการจะส่งแค่ลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปให้กับคนที่ใช้เมลองค์กรแค่บางคนเท่านั้นนะครับ เราก็ทำการเลือกตรงนี้ครับ copy link ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เรา copy เนี่ยนะครับ ไปส่งให้กับคนในองค์กรนะครับ ที่เราต้องการจะให้เขาเข้ามาดูไฟล์นี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราจะต้องการให้คนที่เรากำหนดไว้นะครับ แค่บางคนเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเลือกที่ตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ Done ตัวนี้นะครับ ก็คือเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ การแชร์ไฟล์ Google Sheet นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาลิงก์เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ไปส่งให้กับบุคคลนะครับ หรือผู้ใช้ที่เราต้องการจะให้เขาเข้ามาดูไฟล์ของเรา เมื่อเราทำการแชร์ไฟล์ Google Sheet เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ จะมีรูปคน 2 คนตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราได้ทำการแชร์ไฟล์นี้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะปิดการแชร์นะครับ เราก็ทำแบบเดิมนะครับ ด้วยการคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ให้มาที่หัวข้อแชร์นะครับ ทีนี้ลงมาที่แท็บด้านล่างตรงนี้นะครับ เลือก Change ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ติ๊กเลือกหัวข้อแรกครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด Done นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าไฟล์รูปคน 2 คนเมื่อกี้นะครับ ได้หายไปแล้ว แบบนี้นะครับ แสดงว่าไฟล์ของเรานะครับ ถูกปิดการแชร์แล้วนะครับ บุคคลหรือผู้ใช้นะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นไฟล์ที่เราแชร์ไว้ในตอนแรกแล้วนะครับ ก็จะเห็นแค่เฉพาะเราคนเดียว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับวิธีการแชร์ไฟล์ของ Google Sheet นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ